สวัสดีค่ะ วันนี้จะมานำเสนอการคำนวณและการออกแบบ Gear Box นะคะ ดิฉันนางสาวอัชรา คณิชรางกูลค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชญาภัค เจริญราชค่ะ
ดิฉันนางสาวปภาวรินท์ คงจันทร์ค่ะ
ดิฉันนางสาวบุษกร คล้ายเพชรค่ะ
ข้อมูลที่มีนะคะคือความเร็วขาเข้าเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อาร์ พี เอ็ม ความเร็ว ออกเท่ากับ หกหนึ่งหกจุดสี่แปดสามห้าหนึ่งหกห้า อาร์ พี เอ็ม torque เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร Pressure Angle เท่ากับ ยี่สิบ เราต้องหาอัตราทดรวมของ Gear Box มาก่อนนะคะ ก็ได้ใช้สูตรว่า เอ็น จี เท่ากับ เอ็น พี ส่วน เอ็น จี เราได้ อัตราทดรวมเท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า จากการหาอัตราทดรวมนะคะ เราก็ ต้องแบ่งเป็นสาม stage ก่อน เพราะว่าแต่กรณีเนี่ยเราได้รู้ เพราะว่าเราจะหาเอ่อ diameter ที่แคบที่สุด การที่จะหา diameter ที่แคบที่สุดเนี่ยเราก็ต้องรู้จำนวนฟันที่แคบที่สุดก่อน เราเลยใช้ความสัมพันธ์ของสมการนี้ คือ อาร์ สอง บวก บี สาม บวก อาร์ สี่ เท่ากับ อาร์ ห้า บวก อาร์ หก แล้วเราใช้ โมดูลนะคะมา หาของ เอ็น สอง เท่าบวก สอง เอ็น สาม บวก เอ็น สี่ เท่ากับ เอ็น ห้า บวก เอ็น หก เพื่อหาว่า diameter ที่แคบที่สุดเป็นเท่าไหร่
อันนี้นะคะก็คือหาจำนวนฟันที่ pinion นะคะ K เป็นหนึ่งก็คือเป็น full depth teeth pressure angle เป็น ยี่สิบ แล้วก็ค่า M มาจากจำนวน omega in หาร omega out ก็จะได้เท่านี้นะคะ จำนวนฟันก็คือ สิบห้า ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น stage หนึ่งนะคะ เอ็น สอง ส่วน เอ็น สาม เท่ากับ สองจุดเจ็ดห้าแปด เอ็น สาม ส่วน เอ็น สี่ เท่ากับ หนึ่ง เอ็น ห้า ส่วน เอ็น หก เท่ากับ หนึ่ง ค่ะ การคำนวณก็จะเป็น เอ็น สาม เท่ากับ สองจุดเจ็ดห้าแปด คูณ เอ็น สอง เอ็น สาม ก็จะได้ สี่สิบสอง ฟัน ซึ่ง เอ็น สาม เท่ากับ เอ็น สี่ ก็จะได้ สี่สิบสอง ฟันเหมือนกันค่ะ เอ็น ห้า เท่ากับ เอ็น หก เท่ากับ แปดสิบสี่ ฟันค่ะ แล้วก็ stage ที่สองนะคะ เอ็น สาม ส่วน เอ็น สอง เท่ากับ หนึ่ง เอ็น สี่ ส่วน เอ็น สาม เท่ากับ สอง เอ็น หก ส่วน เอ็น ห้า เท่ากับ สองจุดเจ็ดห้าแปด ค่ะ การคำนวณก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เอ็น สอง เท่ากับ เอ็น สาม เท่ากับ เอ็น สี่ ก็คือ สิบห้า ฟันค่ะ แล้วก็ เอ็น ห้า เท่ากับ สิบห้า ฟัน เอ็น หก เท่ากับ สี่สิบสอง ฟันค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น stage ที่สามนะคะ เอ็น สี่ ก็จะเท่ากับ สองจุดเจ็ดห้าแปด เอ็น สาม เอ็น สาม ก็จะเท่ากับ สิบห้า ก็จะได้ เอ็น สี่ เท่ากับ สี่สิบสอง ฟันค่ะ เอ็น สาม จะเท่ากับ เอ็น สอง คือ สิบห้า ฟันค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสมการนะคะ ก็จะได้ เอ็น ห้า เท่ากับ สี่สิบสี่ ฟัน เอ็น หก เท่ากับ สี่สิบสี่ ฟันค่ะ อันนี้เป็นการหามอเตอร์ขับเกียร์นะคะ โจทย์ให้ T out เท่ากับ หนึ่งร้อยสามสิบ นิวตันเมตร นำ T out ไปหา F ระหว่าง ห้า กับ หก โดยใช้รัศมีที่ อาร์ หก ค่ะ แล้วก็เอารัศมีที่ อาร์ ห้า ไปคำนวณก็จะได้ T in เท่ากับ สี่สิบหกจุดสี่สอง นิวตันเมตรค่ะ โจทย์ให้โอเมก้า E มาเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย อาร์ พี เอ็ม แปลงหน่วยก็จะได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดจุดศูนย์สองสามห้าเจ็ดแปด เรเดียน per sec ค่ะ อันนี้จะเป็นการหา horsepower ค่ะ ก็จะใช้ torque เท่ากับโอเมก้า เราจะได้ horsepower เป็น แปดจุดสองหก กิโลวัตต์นะคะ แล้วก็เอามาแปลงหน่วยเป็นแรงม้า คือคูณ หนึ่งจุดสามหนึ่งสี่ ค่ะ ก็จะได้ สิบจุดแปดหก แรงม้า แต่ว่าเราจะใช้มอเตอร์เป็น สิบห้า แรงม้าค่ะ
การออกแบบ Gear Box สาม stage ใน SolidWorks นะคะ เราจะกำหนดค่าโมดูลเท่ากับ สี่ แล้วก็ใช้ค่าในการที่ได้จากการคำนวณใน stage ที่ สาม นะคะ ซึ่งเกียร์ สอง สาม สี่ และ ห้า นะคะ จะมีจำนวนฟัน สิบห้า ฟันค่ะ แล้วก็มี diameter หกสิบ มิลลิเมตร มีโอเมก้าเท่ากับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยจุดสามสี่ อาร์ พี เอ็ม หาได้จากกราฟ หาได้จากกราฟใน SolidWorks ซึ่งมีค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นสองร้อย degree per sec แล้วก็นำมาแปลงเป็นโอเมก้าค่ะ เกียร์ หก นะคะ มีจำนวนฟัน สี่สิบสอง ฟันนะคะ มี diameter หนึ่งร้อยหกสิบแปด มิลลิเมตร มีโอเมก้าเท่ากับ หกร้อยเจ็ดจุดสองแปดแปดหนึ่ง อาร์ พี เอ็ม ค่ะ หาได้จากกราฟใน SolidWorks นะคะ เท่ากับ สามพันหกร้อยสิบสาม degree per sec ค่ะ มาแปลงเป็นโอเมก้า ซึ่งค่าที่ได้จากการคำนวณแล้วก็จาก SolidWorks นะคะ มีค่าใกล้เคียงกันค่ะ